I like it like tic tac toe. Every step we take is tic tac toe. I like you like tic tac toe. Every step we take is tic tac toe.
มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
sixty Ace and Ace Pro. Capture action smarter.
สวัสดีครับ พบกับนัทจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ ข้างหลังของเราเนี่ยเป็นการปรับปรุงรุ่น Minor Change สำหรับรถยอดฮิตวัยรุ่น <laughs> ก็ว่าได้นะครับ มันมีทั้งตอนนี้เขาปรับลดลงมาเหลือสี่เอ่อสามโมเดลครับ เป็นตัว Turbo อี แอล Plus นะครับผม แล้วก็ตัว อี เอช อี วี อี แอล Plus แล้วก็ข้างหลังของเราครับ คือตัว อี เอช อี วี อาร์ เอส นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูความปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยมันจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เรามารีวิวเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ถึงเรื่องราคานะครับ แต่ว่า ณ ตอนนี้เนี่ยตลาดเดือดมากๆครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ของตัวรถนะครับผม Honda Civic ครั้งนี้เนี่ยเขาพยายามปรับปรุงให้มันมีความดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ อะไรลดทอนได้อะไรทำให้มันดูเข้ากับยุคได้ก็ทำขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับ ชุดกระจังหน้าดูปรับเปลี่ยนขึ้นครับ แต่มันมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ มองครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่าเป็นโมเดลรถยนต์ครับ มันมีความเหมือนกันดั้มอยู่พอสมควรนะครับ สีแดงบ่งบอกความเป็น อาร์ เอส ครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีสีที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับรุ่นย่อยที่ไม่มีใน อาร์ เอส นะครับ ก็คือคันนั้นครับที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยวิ่งบนท้องถนนมันสวยมากเลยนะ มันมีความเป็นแบบแดงเหมือนแดงเชอรี่นะครับ ตัดด้วยชุดแต่งตามสไตล์ อาร์ เอส ครับ ก็จะมีแบบโทนแดงแล้วก็โทนดำ gloss นะครับ เพื่อนดูกระจังหน้าสิ สวยมากเลย นี่โลโก้ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมี สี่ จุดเช่นเดียวกันก็คือหน้า สี่ หลัง สี่ นะครับ รวมเป็น แปด แล้วก็ชุดโคมไฟ เพื่อนๆก็จะได้ Daytime Running Light แบบนี้ครับ ทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับ แอล อี ดี เป็นแบบ Reflector นั่นเองครับ เพื่อนๆน่าจะได้ไฟที่เป็นส่องสว่างทางด้านข้างมาด้วยนะ ไฟ Cornering Light อะไรอย่างนี้นะครับ ระบบช่วยเปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติมีให้ตามเช่นเดิม แต่เนี่ยเป็นรุ่น อาร์ เอส นะ น่าจะเจาะมานะ ไม่น่าจะทำทึบมาอย่างนี้นะครับ มันจะได้มีความแตกต่างและเป็นกิมมิค ส่วนชุดกันชนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็แอบเสียดายนิดนึง ถ้าทำมาเป็นสีดำ gloss มันจะสวยมากเลยนะครับ ลิ้นด้านล่างทำมาเป็นสีแดงกับตัวรถนะครับ โลโก้ที่เป็นบ่งบอกความเป็นเอ่อไฮบริดนั่นเองครับ แล้วก็รุ่นนี้แล้วก็รวมถึงทุกรุ่นย่อยนะครับ เพื่อนๆจะได้ Honda Sensing ครับ ที่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Centering รวมทั้งเพื่อนจะได้ Honda Connect ครับ ที่จะทำการ support ในการดูค่า status ของตัวรถ แล้วก็ดูพวกเกี่ยวกับ เหมือนคล้ายๆค้นหาตัวรถนะครับแล้วก็ เปิดแอร์ระบบล็อกรถอะไรอย่างเงี้ยผ่านตัวซิมภายในรถนั่นเองครับแต่ว่าตัวซิมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องซื้อแพ็กเกจเพิ่มเติมนะครับเป็นการเชื่อมต่ออะไรอย่างนี้เนาะเฉพาะรุ่น อาร์ เอส ครับเพื่อนๆจะได้ขนาด สิบแปด นะครับ สองสามห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด เดือดเลย เฉพาะรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้ยางเป็นมิชลินนะครับถ้าเป็นตัวเทอร์โบแล้วก็ตัว อี เอช อี วี อี แอล Plus นะฮะเพื่อนๆจะได้เป็นยางโยโกนะแล้วก็ทั้งสองรุ่นนั้นน่ะจะได้ขอบ สิบเจ็ด ครับมันก้ำกึ่งนะเราอาจจะต้องรอดูบนถนนครับเวลาวิ่งแล้วเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับเป็นแบบ matte black อืมมันจะไม่ใช่ดำสนิทนะมันจะเป็นดำออกเทาๆนะครับตัวเบรกนะครับเพื่อนๆจะได้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับผมส่วนด้านหน้าเนี่ยจะได้ตัวครีบระบายความร้อนเช่นเดียวกันนี่ เหมือนเดิมครับทุกรุ่นย่อยเพื่อนๆจะได้ MacPherson strut นะครับพร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็น multi-link นะครับเพิ่มในการสมรรถนะขับขี่ได้ดีแล้วก็นุ่มนวล smooth ทุกสภาพถนนนั่นเองครับ เราพามาดูด้านข้างนิดหนึ่งเฉพาะรุ่น อาร์ เอส แล้วก็รุ่น อี แอล Plus ที่เป็น อี เอช อี วี นะครับเพื่อนๆจะได้ Honda Lane Watch แบบนี้เลยนะแต่ว่า trim ที่มันตกแต่งไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือกระจกมองข้างครับเป็นสีเดียวอ่าเป็นสีดำ gloss นะครับแล้วก็ trim เล็กๆน้อยๆเนี่ย เห็นปะ ทำมาเป็นสีดำ gloss ให้มันมีความแตกต่างครับ นี่ข้างบนก็ถ้าเป็นรุ่น อี แอล นะฮะจะเป็นโครเมียมแต่ตรงนี้ทำมาเป็นรมดำมือจับประตูครับก็แตกต่างตัวนี้เนี่ยจะได้สีดำ gloss ตัดกับสีโครเมียมนะที่มี Comfort Key มาให้ ทั้งสองบาน แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ดูผู้นั่งตอนไหนกัน trim เฉพาะรุ่น อาร์ เอส ก็จะได้ Ambient Light นะครับสีแดงแล้วก็กระจกออโต้ปุ่มล็อกรถนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีแดงตามสไตล์ อาร์ เอส นะไม่ว่าจะเป็นพวกชุดคอนโซลนะครับหรือเบาะก็ตามนี่แบบนี้เลยนะ โอ้อวบอันมาก <laughs> แล้วก็เบาะจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่ต่อหน้าเลย ระยะฐานล้อเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับถือว่านั่งแล้ว สบายหายห่วงนะครับผู้นั่งตอนหน้าแล้วก็ตอนหลัง work มากๆแล้วก็มิติตัวรถการที่เพื่อนๆนั่งขับขี่เนี่ยโอ้โห กึ่งกลางระหว่างล้อเลยนะเออช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้ดีขึ้นนั่นเองครับ shark fin ก็เป็นสีดำ gloss นะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นอื่นๆคือเพื่อนๆจะได้สปอยเลอร์หลังดีไซน์สีดำแบบนี้เลยดุๆนะครับโลโก้ อาร์ เอส นี่แล้วก็พวก trim ต่างๆข้างหลังเนี่ยจะเหมือนกันแต่ไฟมันแอบไม่เหมือนอยู่นิดนึงนะตรงที่ว่า ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็นหลอดไส้เหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นหลอดไส้เหมือนกันนะเซ็นเซอร์กะระยะทางด้านหลังนะครับนี่ฝั่งละสองรวมเป็นสี่นะครับ ที่เห็นเด่นชัดอีกอย่างหนึ่งเลยคือตรงนี้ครับมันจะเป็นท่อ แล้วก็ปลายหุ้มด้วยโครเมียมนะครับ อ่ะปลายด้วยหุ้มด้วยสแตนเลสสีไม่ใช่โครเมียมอืม แต่เฉพาะรุ่นนี้นะครับ มันจะโชว์ท่อแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรุ่น Eail นะครับ เขาจะเป็นท่องุ้มลงจะแบบทึบไปเลยนะครับ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าทำมาแบบนี้เนี่ย แล้วก็เป็นแบบปลายท่อสวยๆทางด้านหลังออกสองฝั่งนะ รุ่น อาร์ เอส มันจะดูพิเศษกว่านี้นะ เออ แต่ถ้าเป็นรุ่นตัว เอ่อ Eail ที่เป็นเทอร์โบตรงนั้นนะครับ เป็นท่อออกคู่เลย อืม กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ให้ดู ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง มีตัวปลดล็อกนะครับ ซึ่งเป็นการปลดล็อกเฉยๆนะ แล้วเราก็ค่อยผลักลงไปนะครับ จะแบ่งเป็น สี่สิบหกสิบ นะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังคือโคตรใหญ่ ใหญ่มาก แล้วก็ ซับวูฟเฟอร์จะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะ ซึ่ง ตัว อ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยมันมีที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ ยางอะไหล่ไม่มีนะ เพราะว่าตัวชุดแบตเตอรี่เนี่ยจะวางอยู่ตำแหน่งผู้นั่งตอนหลังนั่นเองครับ ส่วนลำโพงเนี่ยเฉพาะรุ่น อาร์ เอส ครับ เพื่อนๆจะได้ลำโพง Bose สิบ ตำแหน่งนะครับ รุ่นธรรมดาจะได้แค่ แปด ตำแหน่งนั่นเอง อึ๊บ ผู้โดยสารตอนหลัง นี่ ที่ล็อกเด็กมีมาให้ตามปกตินะครับผม เนี่ยเห็นป่ะเดินด้ายสีแดงหมดเลย แล้วก็ที่วางแก้วอาจจะเล็กนิดนึงนะ ดีไซน์ trim ของตัวเบาะเนี่ยเขาจะใช้หนังแท้ครับ สลับกับตัวหนังกลับ แล้วก็บางจุดเนี่ยอาจจะมี หนังสังเคราะห์ผสมนะครับ แล้วก็นี่ Isofix จะโดน ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยหนังกลับ Feeling Touching คือดีเลย แอร์หลังมีมาให้ทุกรุ่นย่อยนะครับผม แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type C มีมาให้ทุกรุ่นย่อย แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นช่อง ระบายอากาศของตัวแบตเตอรี่นั่นเองครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันวางอยู่ข้างหลังผู้นั่งตอนหลังนะฮะ หลังคาโทนเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ สวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราพับให้ดู ชึบ เกือบจะราบเรียบไปกับผู้นั่งตอนหลังเลยนะ อืม โอเคนะ แต่เนี่ยติดอยู่นิดนึง ถ้าเขาหุ้มหนังมาถึงทางด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะ work มากๆครับ แต่ว่าการดีไซน์ของตัวเบาะนะครับ เขาก็ support โอบกระชับผู้นั่งตอนหลังมาได้ดีพอสมควรแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำครับ ไม่ได้แบบล็อกไว้นะ ปล่อยแล้วตกเลย ไฟ Ambient Light ตัดด้วยสีดำ gloss นะครับผม กระจกออโต้แค่ สอง บานหน้านะ แล้วก็บานหลังนะครับ เปิดลง ไม่สุดนะฮะ <laughs> แล้วก็ trim ต่างๆ ตัดด้วยด้ายแดงนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกฝาท้ายเนี่ย trim สวยเลยนะครับ ไม่มี lumbar support มาให้นะ มีแค่ปรับยกขึ้นของตัว ที่รองต้นขานะครับ แล้วก็ปรับ เบาะตัดด้วยหนังกลับสวยนะ สวยเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ย จะเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เพื่อนๆจะได้แบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ ปุ่มปิด traction แล้วก็ปุ่มการแจ้งเตือน trim ต่างๆ ทำเป็นสีดำ gloss ตัดกับสีแดงกึ่งเงานะฮะ Honda Lane Watch มีมาให้ แล้วก็ตัวที่เป็น ปุ่ม power นะครับ อยู่ตรงนี้ จอก็รุ่นนี้ค่อนข้างเด่นกว่าชาวบ้านครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้จอ สิบจุดสองห้า นิ้วที่เป็น full เลยนะครับ นี่ เนี่ยผมจอชอบจอยุคใหม่ๆของ Honda นะครับ ที่ บอกกิมมิคต่างๆ ซึ่ง มีโหมด Individual ให้ด้วยนะครับ รุ่น อี แอล Plus ก็มีเช่นเดียวกัน คือโหมด Individual เนี่ยเขาจะปรับ Feeling ของเครื่องยนต์ แล้วก็ Feeling ของพวงมาลัยครับ เราอยากจะเครื่องยนต์เป็นสปอร์ตและพวงมาลัยเป็น comfort ก็ได้เช่นเดียวกัน เนี่ย Drive Mode มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ โหมดนะครับ แต่ว่าถ้ากิมมิคของความเป็นสปอร์ตนะครับ จะมีเรือนไมล์เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ พวงมาลัยตัดเป็นสีดำ gloss แล้วก็มีแป้น Paddle Shift ให้นะครับสำหรับหน่วงในการขับขี่เนาะ จอ เก้า นิ้วครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ Touching คือโคตรไว เห็นไหม ไวมาก นี่ ไอตัว Apple CarPlay Android Auto เนี่ยรองรับแบบไร้สายด้วยนะ แล้วก็เขามีคีย์ที่เป็น hard hard key นะครับ กดได้เลยจากตรงนี้ เห็นไหมเออ นี่ Trim Air ผมชอบนะ ความเรโทรเขาก็ยังมีอยู่นะครับ สวยงามเนี่ยบิด เห็นนะ เออ ชอบมันแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม มีมีกดกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็ไฟสี cool white ที่วางแว่นนะครับ แล้วก็ ไฟปุ๊บ มีมาให้แต่ว่าเป็นสี warm นะ ใจจริงอยากให้เขาเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เกียร์นี่ ก็ยังคงเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ แท่นชาร์จ wireless Power Outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ยู เอส บี Type C Connect กับชาร์จแบต สอง สล็อต แล้วก็ที่วางแก้วน้ำไซส์ใหญ่เบลอเทอร์ Drive Mode เบรก มือไฟฟ้า แล้วก็ Auto Brake Hold นี่ ให้มาถือว่าค่อนข้างจัดเต็มอยู่พอสมควรครับ แล้วก็สิ่งต่างๆ พวกระบบช่วยขับขี่เห็นไหมมีมีให้หมดเลยจัดเต็มมากๆนะฮะ โอเค นี่ลำโพง Bose ใช้ได้เลยครับ อาร์ เอส นี่น่าโดนมากๆเลยนะ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์หรือว่าระบบขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อี เอช อี วี หรือตัวเทอร์โบนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ ตัว อี เอช อี วี เนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ ด้วยกำลังขับมอเตอร์ สอง ตัวด้วยนะ แล้วก็ให้กำลังสุดๆอยู่ที่ สามร้อยสิบ ใช่ไหม สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ทำงานจับคู่กับตัวเกียร์ อี ซี วี ที นั่นเองครับ ส่วนตัวเทอร์โบเนี่ยก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ก็ถือว่ามันเอาไปต่อยอดได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความเครื่องยนต์ เอ็น เอ พี อ่างานวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เหลือเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะ test อัตราสิ้นเปลือง แล้วก็ระบบช่วงล่างว่าเขาจะ work แค่ไหน แต่ผมบอกได้เลยว่า Honda Civic work อยู่แล้วงานวันนี้ Wongautocar ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย